เตรียมมีสารคดีของตัวเอง ลิซ่าสร้างเรื่องอีก ล่าสุดมีสารคดีระดับโลกเป็นของตัวเอง ข่าวดีสำหรับชาวบลิงทั่วโลกค่ะ เมื่อลิซ่าแบล็คพิงค์เตรียมที่จะมีภาพยนตร์สารคดีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว โดยงานนี้ค่ะ Sony Music Vision จับมือกับผู้กำกับซูคิม รับหน้าที่สร้างสรรค์โปรเจกต์สุดพิเศษนี้ ซึ่งมีการประกาศอย่างเป็นทางการในงาน Upfront ของ Sony Music Vision ที่ฮอลลีวูดเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ในงานนี้ค่ะซูคิมได้มาพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องลิซ่า พร้อมเผยว่าใช้เวลาถึง 1 ปีในการทำงานร่วมกับซูเปอร์สตาร์สาวคนนี้ แม้ว่าจะยังไม่มีการระบุวันฉายที่ชัดเจนค่ะ แต่รับรองได้ว่าแฟนๆนั้นจะได้เห็นมุมที่คาดไม่ถึงของสาวลิซ่าอย่างแน่นอน ซึ่งสาวลิซ่าเองค่ะได้มีการพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า ปีนี้เป็นปีที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ และฉันโชคดีมากที่ได้มีโอกาสบันทึกช่วงเวลาพิเศษเหล่านี้ ลงในภาพยนตร์ และแบ่งปันประสบการณ์กับแฟนๆ การทำงานกับซูคิมเป็นความสุขอย่างยิ่ง เราเดินทางไปทั่วโลกด้วยกัน และฉันรู้ว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายที่จะตามมา ซึ่งงานนี้ค่ะแน่นอนว่าข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทำเอาชาวบลิงทั่วโลกนั้นต่างตั้งตารอคอยกันเลยทีเดียว